สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมมองทองคำประจำสัปดาห์บายหนีดอยนะครับสำหรับวันอาทิตย์ที่ 13 มิถุนายนนะครับ 2021 วันนี้มาดูกันว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทองคำเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็แนวโน้มเป็นยังไงนะครับทองคำเนี่ยตอนวันอาทิตย์เนี่ยปิดที่ ไม่ใช่วันอาทิตย์วันศุกร์ที่ผ่านมาปิดที่ 1876 นะครับก็ปรับลดลงค่อนข้างเยอะเลยประมาณ 21 เหรียญนะครับทีนี้ถ้าเราดูกราฟนะครับเราซูมอินเข้าไปใกล้ๆ ก็จะพบว่าทองคำเนี่ย มันมีความเขาเรียกว่า มันมีการย่อเนาะมาแตะที่เส้นค่าเฉลี่ย 25 วันนะครับเส้นสีส้มผมลืมบอกไปเผื่อใครเข้ามาใหม่คือผมจะวิเคราะห์เป็นแนวพื้นฐานกับแนวเทคนิคนะครับเอาเรื่องเทคนิคก่อนละกันอันนี้เป็นกราฟ day นะครับของ GOLD นะครับ ก็มันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดใครจำได้นะครับจากประมาณ 1,670 นิดๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆแบบพักนิดเดียวแล้วก็ขึ้นมาต่อนะครับจะเห็นว่ามันยืนอยู่เหนือเส้น 25 วันได้หมดเลยนะครับตั้งแต่มันขึ้นมาตั้งแต่ตรงช่วง วันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยืนเหนือเส้น 200 วันได้สบายนะครับผมตี trend line ตรงนี้มันก็ยังเกาะได้อยู่นะครับแล้วก็ถ้าเราตี trend line แนวนี้นะครับมันจะมีอยู่ 2 แนวนะครับ เดี๋ยวทุกคนงงอ่ะแนวนี้ก่อนละกัน แนว trend line แนวนี้นะครับก็จะเห็นว่าตรงช่วงนี้มันยังเขาเรียกว่ามันทะลุมาแล้วนะครับแท่งเทียนทะลุตรงนี้มานะครับส่วนแนวนี้ผมลองตีอีกแนวหนึ่งนะครับ เป็น trend line เหมือนกันแนวนี้เนาะ ยังไม่ทะลุนะครับยังชนอยู่แต่ว่าแนวตรงนี้เราเข้าใจแล้วว่ามันอยู่ที่ 1,900 นะครับเพราะงั้น ผมคิดว่า 1,900 สำหรับทองคำงวดนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งนะครับแล้วก็ดู volume ปริมาณตรงนี้ก็มีคนมาซื้อแถวๆประมาณ 1,700 ไม่ใช่ 1,700 1,880 ตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับกลยุทธ์ก็คือว่า สำหรับผมแล้วเป็นคนที่ชอบซื้อต่ำๆถ้าใคร ไม่รีบนะครับผมว่ารอเส้น200นะครับ หรือเส้น50วันหรือเส้น100วันก็ได้นะครับโดยลำดับจะเป็น1840นะครับ1839 1840ประมาณนะครับแล้วก็1820นะครับจนถึงประมาณ 1,800 โดยประมาณอันนี้คือช่วงที่น่าเก็บ จะแบ่งเก็บ3ไม้ก็ได้หรือจะเก็บ ให้มันลงมาเยอะแล้วเก็บก็ได้ทีนี้ตัว RSI เนี่ยกับ MACD เราจะเห็นภาวะที่มันเริ่มตัดลงอันนี้คือ Sell Signal นะครับ เนาะในระยะสั้นก็คือจะเผชิญภาวะแรงขายผมว่าต้องเจอแน่ๆซึ่งตรงนี้มันไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้นะครับเห็นไหม ย่อขึ้นแล้วก็ย่อลงเพราะงั้นอันนี้แหละคือ keyword สำคัญที่ทำให้ทองคำอาจจะ ไม่ได้ขึ้นพรวด คือต้องมีการย่อบ้างนะครับซึ่งผมว่าการย่อครั้งนี้อาจจะมีการย่อที่ เป็นไปได้ว่าย่อมาถึง 1,840 เลยก็ว่าได้นะครับในครั้งนี้หรือผมไม่แน่ใจว่าครั้งนี้จะ RSI จะลงมาแตะถึงประมาณสัก50หรือเปล่าแต่คิดว่าถึงแต่ลงมาถึง30หรือต่ำกว่า30ไหมอันนี้บอกไม่ได้ขึ้นกับปัจจัยพื้นฐานนะครับเพราะงั้นกลยุทธ์คืออย่างที่บอกคือเก็บ ที่แนวที่ผมบอก1840 1800นะครับ น่าสนใจนะครับส่วนถ้าใครอยากจะขายถ้ามันไปแตะ 1,900 อีกครั้งหนึ่งก็จะลองขายก็ได้เพราะมันเป็นผมว่ามันเป็นแนวต้านที่ค่อนข้าง สำคัญอยู่นะครับ แต่ถ้าทะลุผ่านไปได้ก็คือทะลุเส้นนี้นะครับเส้นนี้จะตกราวๆสัก 1922 1930เนี่ยผมว่าก็จะวิ่งไปไกลนะครับ ทีนี้ปัจจัยที่นอกจากอันนี้คือปัจจัยเทคนิคไปนะครับ มาดูปัจจัยพื้นฐานกันบ้าง ปัจจัยพื้นฐานคือทองคำมักเกี่ยวกับ dollar index ใช่ไหมครับเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วง dollar index ตอนที่มันลงมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงเมษาเนาะเป็นจังหวะเดียวกันที่ทองคำก็ขึ้นนะครับ แต่ว่าเมื่อวานศุกร์วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีไอ้ตัว dollar index มันก็ขึ้นพรวดนะครับเห็นไหมมันไปยืนเหนือเส้น1 50 วันไอ้โทษครับ25 วัน เส้นสีส้มผมนะ คือมี sentiment ที่ไปทางบวก เพราะงั้นเนี่ยมันจะทำให้ทองคำโดนกดดันแน่นอนนะครับ จากตัวนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่า ตัว dollar index เนี่ยอาจจะไปทดสอบถึงประมาณสัก 90 91 ตรงนี้นะครับ หรือแม้แต่เส้นสีเหลืองคือ 91 ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นภาวะหนึ่งที่อาจจะกดดันทองคำนะครับสำหรับ dollar index คำถามคือแล้วทำไม มันถึงขึ้นได้ เพราะว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ประกาศออกมานะครับ อาทิเช่นนะครับเราดูค่า core CPI แล้วเนาะก็มันก็ขึ้นมาเนาะคือเงินเฟ้อแต่ว่าทุกคนก็คาดว่าเงินเฟ้อมันจะขึ้น ผมก็เลยรู้สึกว่าเงินเฟ้อรอบเดือนเนี้ย มันดูไม่ค่อยเขาเรียกว่ามีนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวการขึ้นในรอบนี้นะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของตัว consumer expectation คือความเชื่อมั่นครับไอ้นี่แหละที่มันดีดขึ้นมานะครับ จากเดิมที่ 79 นะครับ 78 78 เป็น previous นะครับ 79 เป็นคาดการณ์แล้วก็ 83 มันดีดขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นตัวบ่งบอกถึงความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ ระดับหนึ่งรวมไปถึง initial jobless claim ก็คือเขาเรียกว่าสวัสดิการผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกเนี่ยมันลดต่ำลงอย่างมากนะครับงวดที่แล้ว 400,000 งวดนี้ 370,000 คาดการณ์อยู่ที่ 370,000ถ้วนนะครับ ซึ่งมันลดลงจากของเดิมก็ทำให้ มีความคิดที่ว่าเศรษฐกิจของอเมริกาน่าจะฟื้นนะครับ ก็ทำให้เป็นเหตุที่ dollar index แข็งแล้วก็มากดดันราคาทองคำนะครับ ส่วน เรื่องของ ผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปีนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราเคยเห็นไปถึงแบบ 1.5 1.6 1.7 เนาะ ตอนนี้มันลงมาแล้วนะครับ ซึ่งการที่มันลงมาเนี่ย อ่ะมันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทองเนี่ยมันขึ้นได้ คือถ้าเกิดมันยิ่งลงทองก็จะยิ่งขึ้น แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันไม่ได้มีแค่ปัจจัยเดียวยังมีปัจจัยอื่นด้วย เช่น dollar index นะครับ เพราะงั้นตัวเลขนี้มันก็เหมือนกับมันลงมาจริง แต่ว่าสุดท้ายวันศุกร์เนี่ยมันก็พยายามดีดขึ้นมา ซึ่ง วันศุกร์มันมีทั้งการดีดขึ้นมาของ bond yield นะครับ 10 ปีของ US กับมีการดีดขึ้นของ dollar index นะครับ จากตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีทำให้ทองคำก็เลยโดนภาวะนี้ กดดันเข้าไปนะครับทำให้ราคามันร่วงลงมาค่อนข้างเยอะประมาณ 21 เหรียญนะครับ ทีนี้มาดูปัจจัยอื่นบ้างนะครับ ดูเรื่องของตัว ETF flow นะครับ เรามาไล่ดูกัน ก็พบว่า ในเดือนพฤษภาที่ผ่านมาที่ผมเคยพูด ถ้าเกิดใครฟังตัว คลิปเนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีการเข้าซื้อแล้วนะครับ มิถุนาในอาทิตย์แรกที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่อาทิตย์แรกสินี่อาทิตย์ที่ 2 แล้ว ก็ยังคงเป็นบวกนะครับ เป็น positive อยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะแบบ striking หรือว่าโดดเด่นมาก เพราะว่ามันเข้ามาประมาณสัก 1.4 ตัน หากเราไปดูไล่รายวันเนี่ยครับ ก็พบว่าวันอังคารก่อนพฤหัสเนี่ยมีการขายออกกับซื้อเข้าเนี่ยมันแทบจะเท่ากันเลยนะครับทำให้โดยผลรวมของทั้งสัปดาห์เนี่ยของทั้งเดือนเนี่ยครับมันเพียงแค่ ซื้อถือทองคำเพิ่มแค่ 1.4 เท่านั้นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่า flow ที่ไหลเข้าทองเนี่ย flow ไหลเข้ากองทุนทองคำ ETF เนี่ยมันไม่ได้เยอะมาก ผมว่ามัน มันไม่ค่อยมีนัยยะเท่าไหร่นะครับ มาดูในส่วนของตัว real yield กันบ้างนะครับ เพราะ real yield เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าความน่าถือทองคำหรือการลงทุนเป็นยังไงนะครับ real yield ครั้งนี้นะครับได้ลบ 0.895 ก็คือติดลบน้อยลงนะครับ เทียบกับ week ก่อน ถ้าใครฟัง week ก่อนคือ week ก่อนมันดิ่งลงไปก็ทำให้ราคาทองคำมันดีดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งถ้ามันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนใกล้เขาเลขศูนย์เนี่ยหรือติดลบน้อยลงเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยกดดันทองคำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับตัวทองคำทีนี้คำถามคือว่าแล้วทองคำในระยะยาวเป็นยังไง ตอนนี้เฟดก็ยังคง ไม่ได้ทำ QE tapering นะครับ หรือว่าเพิ่มดอกเบี้ยอะไร เพราะงั้นผมยังคิดว่าทองคำมีแนวโน้มที่จะ มีการปรับฐานลงบ้างนะครับ มีการย่อตัวลงก่อนที่มันจะมีการกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดใครมาดูสัญญาณตัวกราฟ week ของทองคำเนี่ยครับ ก็มีความเขาเรียกว่า มีความเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นขาลงนะครับ เพราะงั้นจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่สนใจลงทุนในทองคำที่อยากจะมี asset allocation อยู่ที่ประมาณ 5-10%ก็ผมแนะนำประมาณนี้แล้วกัน อย่าเกินมากกว่านี้เลย เพราะว่ามันก็คือทองคำเนาะเราสามารถไป ลงทุนในกลุ่มอย่างหุ้นกองทุนหรืออย่างอื่นก็ได้นะครับ หรือคริปโต ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีภาวะโดนกดดันเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น มุมมองของทางหนีดอย ซึ่งผมมองประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปมาดูว่าทองคำจะเป็นยังไงครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ